สวัสดีเจ้ากู้คน มาปะกั๋นแหมแล้ว ปูพามาขึ้นดอยแหมแล้วเจ้า นี่ ป่าเก๊าบุกเจ้า เฮามาลุ้นกั๋นเนาะเจ้าเนาะ ว่าวันนี้จะปะเห็ดก่อ ไปเลยเจ้า ปะแล้วเจ้า ปะแล้ว นี่ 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 เอ้า มันเกิดอยู่บนดอกเนี่ยเจ้า ไอ้ยะ มันหยังจ้าน เก็บก่อนเจ้า หมาน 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 นี่กู้คน มันหยังจะอี้ เกิดพิสดารแต๊หนา เพราะว่าอยู่บนนี่เลยเจ้า หั้น โอ้ เดี๋ยวก้อยสำรวจเจ้า ดอกนี้เจ้า ดอกนี้ เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยว หนามเจ้า หนาม นั่น ติดถุงมือ อันนะ โอ้ย ยังงามกู้คนผ่อกะ ว้าว โอ้ย หนาม หนาม สุมาเถอะ นั่นถุงมือขาดเลย นี่ สองจีเจ้า หั้น หนาม เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยว อุ้ย หนาม นี่กู้คน เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยว ยังบ่หมด นี่ โอ้ย หนามอะเจ้า โอ้ ยังงามอยู่กู้คน นั่น เดี๋ยวก้อยสำรวจเจ้า นี่ดอกนี้เฒ่าละ สามดอกตังในเจ้า ผ่อหนามกะ โอ้ย เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยว นี่กู้คน แต่ปูขออนุญาตเปิดก่อนเจ้า เอ้า อันนี้แฝด งามๆ โอ้ สุมาเต๊อะเจ้า อย่าว่ากั๋นนะ เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยว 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 เก็บเลยเจ้า เอา สามจี๋เจ้ากู้คน หั้นนะ นี่แหมดอกเจ้ากู้คน ดอกก็ยังแน่น เดี๋ยวก้อยสำรวจเจ้า ถ้ามันแน่นนะปูเอาเจ้า นี่กู้คน กลุ่มเดียวเจ้า ตัดนี่กลุ่มเดียวหมู่เดียวได้หลายดอกเลยฮอกะ เดี๋ยวหาตี้ตัดขาเจ้า โอ้ หมาน หมาน ตัดขากั๋นเจ้า สำรวจดอกใหญ่ก่อนเลย โอ้ เป็นหนอนกู้คน นั่น ละไว้นี่ก็ได้เนาะเจ้าเนาะ ขามันนิ่มแล้วมันฝ่อเจ้า โอ้ อย่าว่ากั๋นเน่อ ขอบคุณเน่อเจ้า ขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้ติดต๋าม ตี้เข้ามารับชม ขอบคุณจัดหนักเน่อเจ้า ขอบคุณกู้ก๋ำลังใจ๋เลยเจ้า มาเจ้ามา มาเก็บเห็ดม่วนๆ ตวยกั๋น บ่มีหนอนเจ้า <laughs> ตี้มันออกคู่กั๋นตังบนน่ะ เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดต่อตี้บ้านเจ้า ตัดขาเอาขี้ดิน เอาขี้เหอะออก อันนี้แฝดเจ้า ผ่อขายาวๆ เลย หมานเนาะเจ้าเนาะ เข้ามาก็มาปะเลย งาม ปูตัดขาจ้าก็อย่าว่ากั๋นเน่อเจ้า งามเจ้า บ่มีหนอน น่ะ ขาวโจ๊ะโพะเลย ดอกใหญ่ตะกี้มันเป๋นหนอนนะเจ้าเนาะ ละไว้นี่หื้อมันเป๋นเจื้อก็ได้เจ้า อันนี้ติดกั๋น ดอกน้อยนี่เอาบ่ได้แล้วเจ้ากู้คน มันฝ่อ ติดเหลืองเจ้า เป๋นหนอนตวยเจ้าดอกนี่ มันจะกิ๋นเถิงไหนเนาะนี่ เฮ้ย กู้คน ผ่อดอกนี่ก่อเจ้า ป๊าด ใหญ่ขนาดเลย ผ่อขากะ อย่านะ อย่าเป๋นหนอนนะ โอ้ หายแล้วเจ้า โอ้ โชคดีเจ้า กิ๋นบ่นัก งาม นี่กู้คน เซาะต่อเจ้า เซาะต่อ นี่กู้คน ปะนี่แหมเจ้า ป๊าด หัวขา โอ้ ใหญ่ใบใหญ่เงา นี่แหมดอกเจ้า โอ้ย หนาม ขาทรงเดียวกั๋นเลยเจ้า แล้วก็สำรวจ นี่แหมดอกเจ้ากู้คน อันน่ะ หู งาม นี่กู้คน ก่ำลังโผล่เจ้า ดอกนี่ อะหยังตี้ เอาได้ก่อจ้า ในหัวมันหยังหันแก่ก้น อันน่ะ นี่กู้คน อันนี้โดนแทะแล้วเจ้า พระนี่เจ้า โดนแทะหัว ผ่อดอกนี่ก่อเจ้า ผ่อขา โอ้ ขานิ่มแล้วเจ้า หัวอยู่ปุ้น <laughs> นิ่มแล้วเจ้า เก็บเต๊อะ มันโดนแทะเจ้า ผ่อกะ โดนแทะกู้ดอกเลย งัดเจ้า งัด งัดทั้งงัด วัดขากั๋นเจ้า นี่ งามเจ้า ดอกนี่บ่มีหนอน งาม อี้ก้าเห็ดเนาะกู้คนเนาะ ขาวๆ งามๆ ติดเหลือง หายแล้วเจ้า โดนแทะนะพ่อกะ เออ ติดเหลืองเจ้า อะหยังจะเอะ โอ้ ตัดกินลึกขนาด งาม ดอกนี้เจ้า ออกท่าพิเรนทร์ บ่มีหนอนเจ้า ติดเหลืองบ่ดาย นะ หายแล้ว แฝดเจ้า งาม ได้ก่อจ้า โอ้ งามกู้คน บ่มีหนอนเจ้า ติดเหลืองบ่ดาย นี่เอาออกแล้วเนาะ ขี้ดิน งาม ผ่อดอกนี่ลอ น่ะ ขาวโจ๊ะโพะเหมือนกั๋น สุมาเต๊อะเจ้า บ่หัน นี่ งาม นี่กู้คน ปะนี่แหมดอกเจ้า โอ้ บนหั้นแหมดอกเจ้า เดี๋ยว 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 นี่กู้คน ดอกนี่หงายเงิบเจ้า สงสัยจะโดนเตะ ปะนี่แหมดอกเจ้า โอ้ ผ่อขา โอ้ย เดี๋ยว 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 ตัดขาก่อนเจ้า ติดเหลืองเจ้า หายแล้วเจ้า ติดเหลืองหายแล้ว น่ะ หายแล้วเจ้า งามเจ้า นี่กู้คน เห็ดของเฮาวันนี้เจ้า ก็ถือว่าได้นักเหมือนกั๋นเนาะเจ้าเนาะ ปูฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งตวยเน่อเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า